แต่ว่าตอนนี้นะครับอย่าปล่อยให้บัดดี้หยิมรอนานกันนะฮะ
เลยครับ
และนี่คือ Amorini Gems ครับผม
สวัสดีคุณหยิมจาก Amorini Gems ด้วยนะครับ
บราโว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหยิมด้วยนะครับ ที่ Amorini Gems ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ
ครับ อ่า
ช่วงนี้เนาะ
ครับ
นะคะ
อ
จ้าโอเคนะครับคุณหยิมครับวันนี้โฟนอินมาคุยกับเรานะครับ
ื ม ครับ อ่า
แล้วก็ใครที่ดูไลฟ์
ครับ
Facebook อยู่แน่นอนว่าจะเห็นหน้าสวยๆของคุณหยิมด้วย
background คุณหยิมแย่งซีนมากบอกเลยตรงเนี้ย
background คุณหยิม <laughs> เขาเขาโฟนอินมาจากโชว์รูมเพชรไง
<laughs> โอ้โห
ข้างหลังก็จะเป็นสร้อยคอเพชรสวยๆ
ต่างๆนะ
เออใช่เลยใช่เลยอ่ะ
เออ ครับผม
วันนี้คุณหยิมโฟนอินมาคุยกับเราแน่นอนว่ามีสินค้าราคาสุดว้าวมาฝากกันอีกแล้วใช่ไหมครับคุณหยิมครับ
ใช่ค่ะแน่นอนเลยสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคอลเลคชันสุดพิเศษนะคะก็คือจะเป็นแหวนเพชรนะคะดีไซน์แบบเอ่อเป็นเพชรเหลี่ยมประกบนะคะก็คือวงนี้เลยอันนี้เดี๋ยวให้
ครับผม
โอ้โห
น้องใส่ให้ดูนะคะ
อ
โอื้ยเม็ดเบ้อเร่อเทอเลยคุณหยิม
มอุ้ยอุ้ย เป็นเป็นดีไซน์อะไรบัน
ใช่ใช่
บันเกตหรืออะไรสักอย่างนะฮะ
เป็นเป็นเขาเรียก
ค่ะขอรีวิวค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าก็คือวงนี้นะคะความพิเศษของน้องก็คือจะเป็นเพชรนะคะทรงเหลี่ยมประกบอะค่ะหน้าเพชรก็คือจะเท่ากับไซส์สามกะรัตเลยอะค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเพชร
ครับผม อ่า ครับผม
อืม
รวมทั้งหมดจะเป็น
อืม
หกสิบหกตันนะคะแต่ว่าจะได้ feel ที่ดูใหญ่มากๆเลยนะคะแบบนี้เลย
โอ
อ่า
ค่ะ
้
ต้องบอกว่าเป็นเพชรที่แบบมีไซส์ที่ปะทะสายตามาก
ครับ ใช่ โอ้นี่เป้งๆเลยนะ
เออใช่
ใช่แล้ว
แล้วก็เพชรทรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเพชรทรงบาเกตไม่ใช่บานเกล็ดเหมือนที่ตั้มบอก
บา
บานบาเกต
ไม่
บาเกต
ค่ะตรงนี้
เอ
อ๋อ
อถ้าบานเกตเนี่ยเป็นหน้าต่างนะฮะ
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินผิด
ได้ยินผิดบาเกตนะฮะ
อ๋อบาเกตบาเกต
ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นนี่ถ้าเกิดว่าเป็นแหวนไซส์สามกะรัตเนี่ย
ครับผม
คุณหยิมแอบกระซิบมาว่าประมาณเจ็ดหลักเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าวงนี้ราคาแบบพิเศษมากๆแล้วก็ความสวยของน้องก็คือปังจริงๆค่ะตัวนี
อืม อืมอืม
้
ครับผม
ครับผม
ฮัลโหลครับ
ค่ะซึ่งลักษณะพิเศษของวงนี้นะคะจริงๆเหลี่ยมเขาจะจะน้อยแต่ว่าถ้าเวลาที่เราใส่แล้วก็กระทบแสงก็คือมันจะมีแบบประกายแวววาวที่สวยมากๆเลยแล้วก็
อืม
อืม
วงนี้นะคะราคาปกติที่หกหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทนะคะแต่สำหรับเก้าสิบสี่นะคะอโมรินี่จัดให้เพียงสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อืม โอ้โหนี่
สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
ลดลดไปทั้งหมดนี่คือสองหมื่นกว่าๆเลยนะ
เออแนะนำอย่างนี้ได้ไหมครับคุณหยิมว่าว่าวงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเหมาะสำหรับเป็นแหวนเจ้าสาวได้ไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าดีไซน์เขาค่อนข้างแปลกเลยคุณหยิม
เออ อืม
ใช่ค่ะจริงๆทรงนี้นะคะเหมาะที่จะใช้เป็นแหวนแต่งงานได้ด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆทรงเนี้ยคือถ้าเป็นในฝั่งแบบเอ่อโซนยุโรปอ่ะเขาจะนิยมเพชรทรงเหลี่ยมกันเยอะมากแต่ว่าถ้า
อืม
อืม
เป็นในโซนแถวเอเชียเราอ่ะถ้าเจ้าสาวคนก็แบบสไตล์ที่แบบไม่เหมือนใครแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็หยิบนะว่าเป็นทรงนี้ก็สวยแล้วก็เก๋มากจริงค่ะ
อาต้องบอกว่าแหวนแหวนแต่งงานทรงแบบนี้แล้วเพชรไซส์แบบเนี้ย
อ่านะครับ อ่า อ่า
เวลาช่างภาพถ่าย
ครับ
ไม่ต้องบอกให้เจ้าสาวแบบเอียงนิ้วเอียงมือเลยนะ
อ่าบอกเลยว่าสวยตั้งแต่อยู่บนพานขันหมากนะฮะ
มุมไหนก็ถ่ายติดแน่นอนนะฮะ
<laughs> จุดนี้นะครับ สุดปังมากเพชรหกสิบหกอ่าหกสิบหกตังค์
เออ นะครับอ่าคุณหยิมครับ
อ่า
นอกจากวงนี้แล้วจริงๆวันนี้เนี่ยยี่สิบเก้า
ครับ
มิถุนาแล้วตั้ม
ยังไงฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ สามสิบ แล้วเดี๋ยวจะเข้า หนึ่ง กรกฎาค
ครับ
มกระซิบนิดนึงได้ไหมครับว่าเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงเนี่ย
ครับ
Amorini Gems เตรียมความพิเศษอะไรให้กับชาว เก้าสิบสี่ FMCLUB และลูกค้าทุกคนบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ แน่นอน สำหรับเอ่อที่
อ่า
รู้ด้วยแล้วก็มันจะเป็นคอลเลคชันพิเศษนะคะก็คือแบบสินค้าก็คือสวยมากแล้วก็พรีเมียมสุดเลยแล้วก็มีคอลเลคชันพิเศษอีกคอลเลคชันหนึ่งก็คืออยากให้ลูกค้าติดตามดูกันนะคะว่าในหน้าเพจว่าจะเป็นคอลเลคชันอะไรที่สำคัญคือเป็นแบบคอลเลคชันที่แบบปังจริงๆค่ะปังแน่นอนอยากให้ติดตามกันนะคะ
อืม อ่า
อ่า อ่ะแง้มมานิดนึงว่านะครับในเดือนหน้าจะมีความปังปุริเย่กันนะสำหรับเครื่องประดับเพชรแท้นะครับยังไงรอติดตามกันได้นะสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมนะฮะ
อืม แล้วก็มีการเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษด้วยที่แฟนเพจ
อืม
Amorini Gems วันนี้ขอบคุณคุณหยิมมากเลยที่โฟนอินมาคุยกับเรา
ใช่
แล้วก็ส่งราคาดีๆให้กับชาวคลับได้ช็อปกันอีกหนึ่งวงนะฮะ
อ่าย้ำกันนิดนึงนะครับสำหรับแหวนเพชรบาเก็ตนะครับมาพร้อมกับเพชรเม็ดเป้งเลยนะครับหกสิบหกตังค์นะฮะ
เออ อืม สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท มีวงเดียวเท่านั้นรีบคว้าด่วน
รอคุณอยู่ที่ Amorini Gems นะฮะที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับผม วันนี้ขอขอบคุณคุณหยิมมากเลยเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพตัวและหัวใจกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
อ่า
นะครับ คุณหยิมจาก Amorini Gems ครับ คุณผู้ฟังครับ
ใช่แล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากได้รับคำแนะนำนะครับเรื่องของการเลือกช็อปเครื่องประดับเพชรแท้นะแหวนแต่งงานก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบสร้อยข้อมืออะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ อืม ครับผม
โปรโมชั่นพิเศษยังมีกันอยู่ด้วยนะครับสินค้าหน้าเคาน์เตอร์นะครับรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช็คอินปั๊บรับ top up เพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโปรโมชั่นออมเพชรด้วยนะครับสูงสุดสิบเดือนดอกเบี้ย
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะที่
อมอรินีเจมส์
Amorini Gems นะฮะที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนั่นเองนะฮะ
ใช่เลยแต่ว่าวงเมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยโอ้โห
อืม
ใหญ่เท่าไซส์แบบสามกะรัต
ชอบมากเลยอ่ะนี่
ปกติราคาเจ็ดหลักแต่เหลือ สี่หมื่นสามพัน กว่าบาท
อันนี้คือเวลาสมมุติว่าคุณใส่แต่งงานใช่ไหมบอกช่างภาพรบกวนอย่ายิงแฟลชนะครับเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวตาบอดนะฮะตรงนี้
เดี๋ยวตา
เดี๋ยวแขกร่วมงานตาบอดนะฮะ
<laughs> นะ จัดไปนะครับผมไปดูของจริงกันนะครับโชว์รูมเยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะฮะจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นครับศูนย์
เออ ครับผม
เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด Facebook Amorini Gems หัดใหญ่ได้เลยครับ
คุณผู้ฟัง